สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะครับนายดับเอกนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการปั้นรหัสสำหรับ ID มือใหม่หรือว่า ID ที่คนเพิ่งเริ่มสร้างใหม่ๆนั่นเองนะครับนะว่าการปั้นรหัสเนี่ยปั้นยังไงให้ ID นั้นเล่นต่อได้แบบเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเครียดกับการเล่นของเราว่าแบบโอ้ทำไมเราปั้นตัวละครนี้มาแล้วทำไมมันสู้คนอื่นไม่ได้เลยหรือว่าเราปั้นอะไรเราทำยังไงให้ตัวละครเก่งที่สุดได้มากกว่านี้อีกไหมหรือว่าทำยังไงให้ทีมของเราเนี่ยมันเล่นได้เก่งกว่านี้ได้อีกหรือเปล่านั่นเองนะครับนะก็รหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสที่ผมนั้นซื้อเป็นรหัสดองเพชรมานะครับนะก็สำหรับบางคนที่นั้นเพิ่งเริ่มเล่นรหัสใหม่ๆเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับนะอย่างเช่นการเริ่มเล่นรหัสใหม่แบบเริ่มใหม่จริงๆเลยเพชรศูนย์แล้วค่อยเป็นเก็บเอาในเกมที่เกมเขาให้มาอะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นการเริ่มเล่นรหัสใหม่โดยการซื้อ ID ดองเพชรอะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่ การเริ่มเล่นรหัสใหม่เนี่ย ผมขอบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าเพชรนั้นเป็นส่วนที่สำคัญมากในการสุ่มหาตัวเพื่อที่เรานั้นจะเอาตัวมันเล่นนั่นเองนะครับนะก็ถ้าใครพอมีทุนหน่อยหรือว่าพอมีงบหน่อยก็แนะนำให้ซื้อ ID ดองมานะครับนะสำหรับการเริ่มเล่นใหม่ถ้าสมมติว่าจะปั้น ID ใหม่มีตัวที่เล็งไว้แล้วที่อยากจะเล่นแนะนำว่าให้ซื้อ ID ดองมาสุ่มหาตัวนั้นแล้วก็ทำให้มันเป็นเวล80หรือว่าเวล100พอที่เราจะเล่นได้ยาวๆแล้วค่อยเล่นดีกว่านะครับนะแต่สำหรับคนที่เริ่มเล่นรหัสแบบเพียวๆไม่มีเพชรดองมาเลยเนี่ยเริ่มเล่นรหัสจากศูนย์เนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้ดวงในการรีหาสักนิดหนึ่งนะครับนะว่าคือมันได้เวลาเราเริ่มรหัสแบบเพียวๆเนี่ยเราจะได้เพชรมาน้อยนะครับนะประมาณ100อะไรเงี้ย100อะไรเงี้ยจากเกมที่เพชรที่ตัวเกมแจกนะครับนะเราก็อาจจะสุ่มด้วยดวงของเราเนี่ยให้ได้ตัวละครที่เรานั้นจะใช้เล่นแบบไปยาวๆอย่างเช่นรหัสเนี่ยของผมเนี่ย มันมีตู้หลักของที่ผมสุ่มไปในรอบที่แล้วก็คือจะมีอุตามีดอรี่แล้วก็มีจาบาให้เป็นตัวแถมซึ่งตอนนี้ทีมที่ผมหรือว่าตัวที่ละครที่ผมจะเอามาปั้นเนี่ยก็จะมี3ตัวหลักเป็นอุตาจาบาแล้วก็ดอรี่นั่นเองนะครับนะก็คือ3ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมนั้นจะเอามาใช้เล่นหลักเลยนะครับนะในรหัสนี้หรือว่าแบบจะเล่นไปจนกว่าจะมีตัวใหม่หรือว่าตัวละครใหม่ที่เราจะไปสุ่มหานั่นเองนะครับนะก็ถ้าเริ่มใหม่เนี่ยในช่วงเวลาไหนก็แนะนำว่าให้สุ่มหาไอ้เจ้าตัวละครที่เราต้องการเนี่ยเล่นมาสัก1ตัวละครแต่เราอาจจะต้องศึกษาด้วยว่าตัวละครนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้ในช่วงเวลานั้นไหมหรือว่าจะเล่นได้ยาวแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะอย่างเช่นจาบาหรือว่าดอรี่เนี่ยผมดูมาแล้วว่าจาบาเนี่ยมันเก่งในช่วงนี้มันมากมากๆนะครับนะคือเป็นตัวละครที่อึดก็อึดนะครับนะแรงก็แรงนะครับนะ skill นี่คือแรงมากๆแถมมีพวกโล่อะไรพวกนี้กันสถานะอีกนะครับนะเป็นตัวละครสาย attacker ที่เก่งมากๆในช่วงนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ยาวหรือเปล่าเพราะว่าช่วงเวลา6ปีเนี่ย มี EX ใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับนะไม่รู้ว่าจะเอามาฆ่าล้างพวกตัวละครสีเขียวเก่าๆหรือว่าพวกตัวละครเก่งๆก่อนหน้านี้อย่างพวกจาบาหรือว่าแชงหรือว่า ตัวละครอย่างโรเจอร์อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าสีเขียวพวกนี้จะโดนแบบ ตบหัวมากขนาดไหนตบเกรียนมากขนาดไหนแต่ ถ้ามันมาเนี่ย อย่างน้อยผมก็ยังมีเพชรเหลืออยู่พอที่จะเอาไปสุ่มนั่นเองนะครับนะอย่างแรกเลยนะครับนะก็คือเราต้องหาตัวละครที่เราต้องการเล่นอย่างน้อยสัก2ตัวเอามาทำเป็นทีมหลักนั่นเองนะครับนะอย่างที่2เราต้องดูตัวละครว่าตัวละครนั้นเป็นสีอะไรนะครับนะอย่างเช่นทีมผมมีจาบากับดอรี่สมมติผมจะเล่นจาบากับดอรี่ไปก่อนช่วงนี้อุตะอาจจะเก็บไว้เล่นที่หลังอาจจะค่อยแบบเอามาผลัดเปลี่ยนเล่นกับดอรี่ถ้าสมมติถ้าปั้นอูตาแบบพอเล่นได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ถ้าทีมหลักของผมเป็นจาบากับดอรี่เราอาจจะต้องดูที่จาบาครับว่าจาบาเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับนะจาบาเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับนะพูดถึงขั้นตอนต่อไปพอเรามีตัวละครที่เราจะเอามาเล่นแล้วเราก็ต้องมี sup ของตัวละครที่ดีด้วยนั่นเองนะครับนะการที่เราจะทำให้ ID นั้นไปได้ไกลหรือว่าเล่นได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่เบื่อกับการที่เราแพ้หรือว่าแบบสู้คนอื่นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับนะมันก็ต้องทำทีมให้ดีๆนะครับนะโดยการทำทีมให้ดีเนี่ยมันก็ต้องมี sup ที่ดีนะครับนะก็คือมีตัวละครหลักเป็นสีไหน sup ก็ต้องเป็นสีนั้นนะครับนะสมมติมีจาบาเป็นสีเขียวใช่ไหมตัวละคร sup ของผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นที่สีเขียวเป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะครับนะอาจจะไม่ต้องไปสนใจเรื่องว่ามันเป็นสายเหมือนกันไหมเป็นหมัดเหมือนกันหรือเปล่าเป็นโล่เป็นอันนี้ได้ไหมคือ ไม่เป็นไรครับ ขอแค่มันเป็นสีเขียวเหมือนกันเราอัพเวลอัพ boost อัพ skill อะไรให้มันเนี่ยเหมือนจาบาที่อัพให้จาบาเลยครับแต่เอามันมาเป็น support นะครับนะซึ่งตัวละคร sup เนี่ยผู้เล่นที่เริ่ม ID ใหม่ผมแนะนำนะครับนะหรือว่าเป็นแบบเป็นข้อที่ต้องทำเลยมากกว่าทำแค่ตัวละคร2กับ3ดาวนะครับนะผมไม่แนะนำให้ทำ4ดาวเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรครับเพราะ4ดาวนะครับนะตัวละครเนี่ยเวลามันอัพ boost นะครับนะ boost ตัวละครตรงนี้เนี่ยพวกตัวละคร4ดาวนะครับนะจะใช้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งมันเป็นอะไรที่เปลืองมากตัวละคร4ดาว1ตัวนะครับนะใช้ boost ของไอ้เจ้าพวกตัวละคร2ดาว3ดาวเนี่ยเอาถ้าสมมติว่าถ้าเอาไปแบ่งอ่ะจากตัวละคร4ดาวที่เอาไปอัพ boost 2ให้ได้ตัวหนึ่งใช่ไหมเราอาจจะแบ่งไอ้อัพ boost ตัวละครที่ไปอัพให้4ดาวเนี่ยมาแบ่งอัพให้พวกตัวละคร2ดาว3ดาวได้ประมาณสัก 2-3 ตัวเลยอะไรอย่างนี้นะครับนะซึ่งเป็นการทำให้ทีมของเราเนี่ยพร้อมเล่นไวมากขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งที่จะ ปั้นทีมอะไรขึ้นมาเล่นอย่างนี้นะครับนะแล้วพูดถึงเรื่องการปั้นสีปั้นทีมเนี่ยการมีจาบาเป็นสีเขียวแล้วเราปั้นทีมเขียวล้วนมาเล่นอย่างเงี้ยเราสามารถปั้นทีมสีอื่นได้ด้วยไหมหรือว่าแบบระหว่างนั้นเนี่ยก็ยัดแต่สีเขียวเลยสำหรับผมนะครับนะผมแนะนำให้ถ้าเล่นจาบาเป็นสีเขียวก็ทำสีเขียว sup สีเขียวให้มันเสร็จก่อนนะครับนะในเสร็จนี้หมายความว่าอัพ skill ตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วอัพ boost เสร็จเรียบร้อยแล้วอัพเลเวล100ตันหมดแล้วแล้วก็ใส่เหรียญตาให้มันเนี่ยเหรียญเนี่ยให้มันเสร็จหมดแล้วอะไรทุกตัวประมาณนี้นะครับนะให้ครบมันมีกี่ช่องมันมี10ช่องเราก็ใส่ไม่ให้หมด10ช่องไปเลยนะครับนะประมาณนั้น นั่นก็ถือว่าเราทำ sup ได้ดีแล้วได้เสร็จแล้วนะครับนะส่วนเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้เนี่ยผมเท่าที่ผมคิดว่าที่เราทำแบบว่า sup อะไรพวกนี้ยัดตัวละครอัพพวกตัวละคร2ดาว3ดาวเสร็จหมดแล้วเนี่ย sup เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140 กว่าๆนะครับนะอาจจะไม่ถึง150อาจจะอยู่ที่สักประมาณ140 44 45ประมาณนั้นนะครับนะอย่างที่รหัสเทนไซผมได้ทำไปนั่นก็คือทำเสร็จไปแล้วนะครับนะเป็น sup ที่พอเล่นได้ไม่ต้องสนพวกเรื่องแบบตรวจสอบผล tag ตัวละครอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยพวก2ดาว3ดาวเนี่ยมันจะไม่ได้ combo tag อะไรกันเยอะมากส่วนมากเน้นไปที่เปอร์เซ็นต์ sup นะครับนะซึ่งเปอร์เซ็นต์ sup เนี่ยมีผลมากๆนะมันจะเพิ่มทั้ง HP damage ป้องกันอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละคร main หลักของเราได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับนะ ส่วนอย่างต่อไปที่คนที่ปั้นรหัสนั้นนะครับควรรู้ไว้นะครับนั่นก็คือการใส่เหรียญนั่นเองนะครับนะใส่เหรียญให้พวกตัวละคร sup อะไรทั้งหลายแต่พวกตัวละคร main หลักอะไรอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวละคร main หลักเนี่ยควรใส่เซตเหรียญประมาณไหนเป็นแบบสาย attacker เนี่ยควรใส่เซตเหรียญประมาณไหนสำหรับผมก็ถ้าเป็นจาบาหรือว่าเป็นสาย attacker ก็ใส่3 OR ไปง่ายๆนะครับนะถ้าตัวละครถ้าคุณมีพร้อมนะแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่เป็นลูฟี่นะครับนะลูฟี่วาโนะลูฟี่บุกถล่มใส่ผสมกันหรือว่าเป็นลูฟี่เดโรซ่าบาวแมนกับลูฟี่ลอยเงี้ยผสมกันอะไรอย่างนี้นะครับนะก็สามารถใช้ได้นะครับนะแต่ถ้ายังไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่เป็นเซตเหรียญลูฟี่ไปก็ได้นะสำหรับตัวหลักแต่ถ้าเป็นตัวละคร support นะครับนะเซตเหรียญเนี่ยไม่จำเป็นต้อง fix เซตเหรียญอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง fix พวกเรื่องคุณสมบัติอะไรพวกนี้ด้วยขอแค่มันเป็นเหรียญ9นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยจะออกเป็น critical จะออกเป็น HP จะออกเป็นย่นสถานะย่นเวลาอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็น3ดาวนะครับนะทุกช่องรวมกันเป็นค่า stat เหรียญ9นะครับนะแล้วเราก็เอามาใส่ตัวละคร sup โป๊ะเข้าไปสมมติผมใส่เข้าไป ใส่ครบทุกทั้ง3ช่อง เปอร์เซ็นต์ sup เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนั่นเองนะจากการใส่เหรียญพวกนี้ ซึ่งถามว่าเหรียญ9กับเหรียญ7เหรียญเลเวล8เวล3เวล5เวล9เนี่ยมันต่างกันขนาดนั้นไหมมันต่างกันมากๆเลยนะครับนะการที่เรามีเหรียญ9เนี่ยเปอร์เซ็นต์ sup เนี่ยมันจะได้เยอะมากกว่าเหรียญแบบเหรียญ7เหรียญ6อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะยิ่งถ้าเราใส่ครบ3เหรียญเนี่ยมันจะ boost พวกเปอร์เซ็นต์ sup ได้ดีมากๆเลยนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นเหรียญอะไรซ้ำกันไหมผมสามารถใส่ลูฟี่วาโนะเนี่ย3อันรวดได้เลยแล้วมันเป็นเหรียญ9รวดเดียวให้โซโลก็ยังได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวละคร support เราไม่ได้เอามันมาเป็นตัวหลักในการเล่นเราไม่ต้องไปสนใจคุณสมบัติที่มันเป็น combo tag อะไรพวกนี้ขอแค่มันเป็นคุณสมบัติเหรียญ9เวล9นะครับนะก็คือใส่ได้เลยนั่นเองนะครับนะเรื่องแล้วก็เรื่องการทำเหรียญนะครับนะสำหรับ คนที่จะปั้นรหัสประมาณนี้นะครับสร้าง ตัวเหรียญจากตัวละครที่เราเล่นบ่อยที่สุด อันนั้นแหละครับมันง่ายที่สุดแล้วนะครับนะสมมุติว่าผมจะเล่นจาบา กับดอรี่เป็นซะส่วนใหญ่ผมก็จะมีเศษไอ้2ตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะอย่างเนี้ยตอนนี้ผมมี11 12ดูจากโซโลผมมีแค่4โบโนมีแค่3บูตามี12อะไรอย่างงี้นะครับนะผมก็สร้าง เหรียญจาบามาเลยครับสมมติผมสร้างมา3เหรียญสร้างได้สูงสุด3เหรียญตอนนี้แล้วผมก็เอามาอัปเกรดตรงนี้ครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆสมมติตรงนี้ผมขออนุญาตกดคอนะเสร็จปุ๊บ เรามาพูดถึงเรื่องการทำเหรียญ9ละกันนะครับนะโอเคผมอัพจาบาตรงนี้แล้วเราก็กดอัพไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นทีเดียวโป๊ะแล้วเราก็รอเวลาครับตรงนี้เราก็ต้องรอเวลาไปเรื่อยๆเราก็ค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบทำไม่ต้องไปรีบกดค้อนแต่ตอนนี้ผมจะสาธิตให้ดูการทำเหรียญ9มันจะทำในรูปแบบประมาณไหนนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะกดอันนี้ไม่ต้องทำตามอันนี้ห้ามทำตามนะครับนะก็คือการเอาเหรียญธรรมดามานั่งตีค้อนเล่นเนี่ยคือมันไม่ควรนะมันเปลืองค้อนนะครับนะอันนี้ผมสุ่มได้คุณสมบัติเพิ่มเติมเวล3นะครับนะเป็นแบบ3ดาวนะครับนะเราก็เก็บเหรียญนี้ไว้นะครับนะค่อยเอามารวมใส่กันนั่นก็คือการแบบถ่ายโอนคุณสมบัติใส่กันนะทำมันเป็นเหรียญ9นั่นเองนะครับนะอันนี้ผมได้อีกอันแล้วเป็น critical ผมไม่สนใจครับตอนนี้ผมไม่สนใจผมจะทำเหรียญให้ support ตัวละคร support โดยการใช้เหรียญอะไรก็ได้นะครับนะที่เราแบบมีเศษเยอะๆอันนี้ไม่ออก3ดาวอะไรงี้เราก็อาจจะปล่อยทิ้งไปก่อน สมมุติว่า เดี๋ยวผมขอกดอัปเกรดไปเลยแล้วกันนะเอาดอรี่มาอัปเกรดไป โอเคตรงนี้แล้วก็สมมุติว่าเรามีตัวมีเหรียญไว้อย่างนี้อยู่แล้วเรามีเหรียญ2อันใช่ไหมที่เป็น3ดาวอย่างนี้หาเหรียญที่มันมีคุณสมบัติ3ดาวมานะครับนะอย่างเงี้ยมี1ช่อง แล้วก็อันนี้ไม่มีสักช่องไม่เป็นไรเก็บไว้นะครับเราหรือว่าจะเอาทิ้งไปเลยก็ได้นะครับนะอันนี้ก็มีช่องนึงนะครับนะคือเราจะหาคุณสมบัติแค่3ดาวเท่านั้นนะครับนะอย่างเงี้ยคุณสมบัติ3ดาวเราก็เอามารวมกันนะครับ ถ่ายโอนปุ๊บถ่ายโอนเข้าไปมันจะสุ่มนะครับนะอันนี้สมมุติว่าถ้ามันออกเป็น1ดาวมันไม่ได้3ดาวมันสามารถกดใหม่เพื่อที่จะสุ่มให้มันออกเป็น3ดาวหรือว่า1ดาวหรือว่าอันอื่นก็ได้นะเพราะว่า rate ออกมันจะ 33% เท่ากันทุกช่องสมมุติว่าถ้าเราทำใหม่อีกครั้งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโอกาสออก1ดาว 33% 1ดาวตรงนี้ 33% แล้วก็3ดาวตรงนี้ 33% นะครับนะเราเนี่ย สามารถเลือกได้ว่าเราจะกดตีอีกรอบเพื่อให้มันสุ่มว่าเราจะได้3ดาวอีกไหมแต่สำหรับผมมันเป็นเศษที่เราหาได้เรื่อยๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องรีบครับ เราถ้าสมมติถ้ามันตีไม่ออก3ดาวเนี่ยเราก็แค่กดยืนยันแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับนะไม่ต้องไปกดเพชรให้มันเสียเพชรนะครับนะเพราะว่าเพชรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับนะแล้วมันค่อนข้างเก็บสะสมลำบากนะครับการที่เรามานั่งแบบตีเศษแบบตีเหรียญให้มันเป็นคุณสมบัติ3ให้ได้ทุกช่องโดยที่การเสียเพชรแล้วไอ้พวกเหรียญพวกนี้เราก็แบบเป็นเหรียญที่เป็นเศษเหรียญที่เราหาได้ทั่วไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับเราทำใหม่เรื่อยๆเอาดีกว่านะครับนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรขนาดนั้นนะครับนะเพราะว่าวันพีซเนี่ยมันเป็นเกมเล่นแบบยาวๆนะครับนะเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับนะโอเคสำหรับการทำทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับนะสำหรับคนที่ปั้นรหัสใหม่ทำทีมยังไงให้มันพอเล่นได้พอที่จะสู้กับคนอื่นได้โดยที่รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทีมเรานี่มันสู้ไม่ได้เลยตัวหลักเราก็สู้ไม่ได้เลยอัพ boost อัพอะไรกันแล้วมันอาจจะอยู่ที่ sup ด้วยนะครับนะหรือว่าอยู่ที่เหรียญตาที่เราทำเหรียญออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับนะอย่างเช่นสมมติจาบราเนี่ยเราก็ต้องอ่าน skill หรือว่าคุณสมบัติของตัวละครด้วยนะครับนะว่ามันเน้นไปเก่งประมาณไหนไปเก่งสมมติสายโล่ก็เน้นเลือด HP สายวิ่งก็เลือด ก็อาจจะเน้นเลือดเน้น HP ครึ่งนึงแล้วก็เน้นโจมตีเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยสมมติ attack อะไรเงี้ยสายโจมตี เราก็ใส่คุณสมบัติโจมตีไปเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับนะพวก sup อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ได้น่าจะได้บอกไปหมดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนตกหล่นท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับนะสำหรับการปั้นรหัสผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะทำไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราก็ทำ quest ประจำวันให้หมดนะครับนะอย่างเช่นตรงเนี้ยผมทำ quest ประจำวันหมดเรียบร้อยแล้วเราก็พยายามทำให้เรื่อยๆเพราะว่าเราจะได้เก็บสะสมเพชรรายสัปดาห์นั่นเองนะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับการเล่นเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับนะวันพีซมันเป็นเกมแบบเล่นแบบยาวๆอยู่แล้วนะครับนะเราจะมารีบปั้นวัน2วันเก่งมันก็คงจะไม่ได้นะครับนะทรัพยากรในเกมเขาไม่ได้แจกแบบเวอร์วังเฟ้ออะไรขนาดนั้นนะครับนะเราก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆอย่างเช่น boost ตรงเนี้ย boost ตัวละครตรงเนี้ย การจะหา boost ตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องหาจากการแลกพวกตามอีเวนต์หรือว่าเล่นตาม challenge อะไรอย่างนี้นะครับนะหรือว่าจะเป็นภารกิจบางภารกิจมันก็แจกเหมือนกันนะครับนะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีแบบไม่ได้หาง่ายแบบว่าแบบเล่นเหมือนได้ตังค์ในเกมอะไรมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับนะการอัพแต่ละทีก็ต้องคิดให้ดีๆการที่จะเล่นตัวในเป็นตัวหลักเนี่ยอัพให้มันเป็น boost 2ไปแล้วก็เล่นตัวนั้นไปเลยนะครับนะสมมุติว่าถ้าผมเล่นจาบาไออย่างที่ไม่ควรทำนี่คือเรามาอัพจาบาไว้แล้ว boost 1อ่ะไม่เอาละเปลี่ยนใจอย่าเล่นอุตะมาอัพอุตะอีก boost 1เป็น boost 1อย่างเงี้ยคือมันเปลืองของนะครับนะเราเอา boost 1ในตรงเนี้ยไปอัพพวกตัวละคร sup ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับนะสำหรับพวก2ดาว3ดาวนี้อัพอีกเยอะแยะเลยการทำตัวละคร sup 2ดาว3ดาวไว้เนี่ยเวลาเราจะไปเล่นทีมไหนเนี่ยเอา sup 2ดาว3ดาวมาเล่นก่อนเนี่ยมันก็ยังได้เปอร์เซ็นต์ tag ที่ดีอย่างน้อย เรามีเปอร์เซ็นต์ tag ที่ดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะพยุงเกมหรือว่าพยุงการเล่นของเราให้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ